สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับ กุมารที่ท่านผู้ชมกำลังจะรู้จักณตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกุมารที่มีชื่อเสียง กุมารโชคดีตัวนี้เนี่ยเป็นกุมารของอาจารย์เองมีลักษณะอันเป็นมงคลถูกหลัก 1ถูกหลักโหราศาสตร์ 2มีความเป็นไสยศาสตร์อยู่ในนี้เมื่อคุณเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องมานั่งถวายข้าวปลาอาหารครับสีดำเนี่ยจะเฮี้ยนสีดำจึงเหมาะกับคนที่อยากจะใช้งานแล้วเนี่ยมันสำเร็จดังใจเราส่วนสีทองเนี่ยคือเหมาะกับคนที่มีจิตอ่อนหรือว่าเป็นคนที่ขี้กลัว จะเกื้อกูลให้ผู้เลี้ยงเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขถ้าคุณสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านี้เราพร้อมให้คำปรึกษาท่านในทุกๆเรื่องครับช่วงชีวิตนี้หลังจากที่คุณได้บูชากุมารไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้แตะเงินล้านอย่างแน่นอน